ไลฟ์กับพี่เชหน่อยค่ะไม่เดี๋ยวผมจะไปแล้วไง ไม่งั้นก็จะชวนอยู่บิ๊กบูมเชอันนี้ถูก พี่กลับกรุงเทพวันไหนไม่บอกครับผม แต่ว่ากลับไปก็ไม่น่าได้ทำอะไรนะครับ เพราะว่าน่าจะต้องแบบเรียนนะ พี่ปัดมาดู story หนูด้วยจริงเปล่า ข้าเมนคือฉัน ไอ้สองพันคนแล้วงั้นได้เวลาเราไปละเอ้ยสองพันสามร้อยคนละสามพันสามคนสองพันสามร้อยแล้วโทรหาพี่เชหน่อย พี่อินกับพี่วออยู่ด้วยกันไหมคะ อ่า เรื่องนี้นะครับ ต้องให้เจ้าตัวเป็นคนตอบนะครับ พี่บัตรสอนภาษาไทยอร่อยค่ะ หน่อยนะหน่อย โอ้ย อันนี้กวนไหมเนี่ย <laughs> ผีบางเมน เหตุเกิดจากกาแฟถูกครับ ไม่แต่ผมกินกาแฟหมดแล้วไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปแล้วก็ นะครับเขาดาวที่บ้านเพื่อนครับผมที่นครสวรรค์เนี่ยแหละ ก็ขอให้ปีหน้าครับ เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ แล้วก็มีความสุขกันมากๆนะครับ คืนนี้ก็ขับขี่ปลอดภัยครับ ถ้าเกิดใครไปแบบไปกินเลี้ยงไปปาร์ตี้อะไรก็ดูแลกันด้วยนะครับ อย่าให้มีเรื่องทะเลาะวิวาทหรือว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นนะครับ ปีหน้าก็ขอให้เป็นปีที่ดีครับ ของทุกคนไม่ว่าจะเรื่อง ใดๆเนาะเราจะไม่พูดยิง แต่ว่าก็ขอให้มันเป็นปีที่ดีของทุกคนในทุกๆเรื่องครับผม ทั้งการเรียนการงานการนู่นการนี่ความรักอะไรก็ว่าไปครับ ตัวเองนิ้วเบียดแต่คือเจตนาผมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงว่าผมพิมพ์ถูก งั้นผมไปช่วยเพื่อนละ บ๊ายบาย Happy New Year ครับทุกคนมีความสุขกันมากๆนะครับ คืนนี้ก็ขอให้สนุกกันมากๆครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ห้า สาม สอง หนึ่ง